สวัสดีครับ ทุกท่านยังอยู่กับผมเฮียโชคนะครับ กับเว็บหวยออนไลน์ lot49.com นะครับ หรือ lot9999.com นะครับ โอเค เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วก็ฝากเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปซื้อหวยพร้อมกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำการสมัครนะครับ แล้วก็สนใจที่จะซื้อหวยผ่านเว็บ Lot49 เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัคร แล้วก็วิธีการสมัครวิธีการฝากเงินไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม โอเคสำหรับสมาชิกที่ต้องการจะซื้อหวยนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อไปพร้อมกันเลยดีกว่า ก็ให้ท่านทำการล็อกอินเข้ามาหน้าแรกนะครับผมเราจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับมีปุ่มใหญ่ๆแบบนี้ ก็ ผมจะซื้อวันนี้ผมจะซื้อเป็นหวยฮานอยเนาะหวยฮานอยเวียดนามเหมือนเดิม เราสามารถกด ซื้อหวยได้ทั้งปุ่มเมนูแถบเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็กดได้ที่ปุ่มแทงหวยตรงนี้เลย หรือว่า จะตรงหน้าแรกนะครับผมหน้าแรกเมื่อกี้ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถ เลือก ตรงจากตรงนี้ได้เลย อย่างหวยฮานอยน่าจะอยู่ในหวยหุ้นต่างประเทศนะครับผม พอกดเข้ามาปุ๊บ ในหน้าหวยต่างประเทศ หรือหน้าแทงหวยเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี หวยขึ้นมาครับให้เราเลือกเราก็เลือกเลยหวยเวียดนามฮานอย ที่นี่นะครับจะปิดนะครับผมปิดรับหวยฮานอยช้ากว่าคนอื่น10 นาทีนะครับผมเว็บอื่นเนี่ยเว็บโดยทั่วไปจะปิดรับหวยฮานอย6 โมงตรงนะครับแต่ที่ Lot49 เนี่ยจะปิด6 โมง 10 นาทีเลยโอ้ดีเหมือนกัน กดเลือกครับที่หวยเวียดนามฮานอย พอเสร็จปั๊บอันนี้จะเป็นเงื่อนไขกฎกติกานะครับผม แล้วก็วิธีการดูนะครับวิธีการดูผลหวยฮานอยก็จะดูแบบนี้เนาะให้เรากดยอมรับเงื่อนไขนะครับให้เลื่อนมาแล้วก็ลงมากดก่อนปุ่มสีเขียวตรงนี้ พอกดไปนะครับผมจะมีให้เราเลือกนะครับเป็นการแทงเร็วแบบมืออาชีพ แต่ผมจะอันนี้จะมาสอนวิธีการแทงแบบง่ายๆแล้วกันนะครับอะไรให้เราเลือกดีกว่าเลือกว่าเราจะแทงแบบไหนนะครับผมจะแทงทั้ง3และ2ตัวเลยแล้วก็กดทีละตัวไปก่อนแทง3ตัว ปึ๊บ พอเรากดแทง3ตัวปุ๊บมันก็จะให้เลือกประเภทนะครับจะเป็น3ตัวบนตรงหรือว่า3ตัวโต๊ดนะครับผมเราก็เลือกผมจะแทงเป็น3ตัวบน ปึ๊บ แล้วก็ กดนะครับผมเลือกย่านตัวเลขได้เลยนะครับว่าเราจะซื้อเป็นเลขนะครับเลขหลักอะไรเลขอะไรนะครับผมจะซื้อ258ก็จะต้องมากดที่200ตรงนี้ แล้วก็กดเลือกที่เลขเลยครับผมหาเลขที่เราจะซื้อเลย258อยู่ตรงนี้ก็กดไป พอกดเลือกที่เลขแล้วนะครับผมให้เลื่อนขึ้นมาคลิกตรงนี้นะครับ ปุ่มหลังจากเลือกเลขแล้วให้คลิกที่นี่เพื่อใส่เงินแทงกดเข้าไปครับ เราก็ ถ้าเกิดเราก็ใส่ราคาเลยนะครับ เราจะแทงเท่าไหร่ สมมุติผมจะแทงอันนี้ 5 บาท ก็กดไป 5 บาท แล้วก็กดเก็บเข้ารายการครับผม เสร็จแล้ว ระบบก็จะทำการนะครับ ซื้อเลขตัวนี้นะครับ เข้าไปยังรายการนะครับผมของเราเป็นที่เรียบร้อย 1 หมายเลขนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราก็สามารถมาปรับยอดแทงได้นะครับผมเรามาแก้ยอดแทงได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดราคาเราอยากจะเปลี่ยนราคาซื้อเปลี่ยนได้เลย หรือจะลบก็กดลบตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อแบบ 2 ตัวต่อ ก็มาซื้อที่ 2 ตัวครับ กดมากดที่แทง 2 ตัว ถ้าเกิดใครที่จะแทงแบบทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเนี่ย แล้วก็กลับเลขด้วยเนี่ย ก็สามารถกดได้ทีเดียวเลยนะครับ ท่านกดได้ทั้งแทง 2 บน แทง 2 ล่าง แล้วก็กลับเลขด้วย แล้วก็เป็นเลือกเลยครับ แค่เลขเดียวนะครับผม ผมจะซื้อ29 แล้วก็ให้มันกลับเป็น 92 แล้วก็กด 29 ไป แล้วก็กด ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ ใส่จำนวนเงินยอดก็คือจะขึ้นมาทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ให้เราก็ใส่ยอดไป จะเล่น 5 บาท 5 บาทนะครับ ทั้งหมดแล้วก็กดเก็บเข้ารายการได้เลยครับ ถ้าเกิดขึ้นปุ่มสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็ <coughs> เขาเป็นอันเพิ่ม เลขไปให้เราเรียบร้อย แล้วก็กดปิด แล้วก็เลื่อนลงมาดูเลยครับผม ระบบก็จะทำการเพิ่มนะครับ เนี่ยกลับเลขให้เรียบร้อยแล้วครับ 2992 2992 นะครับผม แล้วก็ยอด 5 บาท 5 บาท 5 บาท โอเค ถ้าเกิดท่านเลือกซื้อเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยอดเงินถูกต้องนะครับ ก็ให้กดส่งโพยปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยครับผม กดเข้าไปแล้วก็ระบบนะครับก็จะยืนยันนะครับโพยไปที่ 1 ยอดแทงทั้งหมด 25 บาท ถูกต้องไหม เกิดถูกต้องให้กดยืนยันการส่งโพยได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม ส่งโพยให้กับเจ้ามือเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเราจะดูโพยได้ที่ไหนล่ะ โพยที่เราเพิ่งส่งไป เราก็กดที่แถบเมนูนะครับผม ตรงนี้เราก็ กดที่ดูโพยที่แทงแล้วนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ กดไปดูโพยที่แทงแล้ว นี่นะครับ ก็ เราสามารถเลือกดูได้เลยนะครับยอดที่เจ้ามือรับนะครับ นี่ 25 บาท แต่ว่าเครดิตที่หักไปเนี่ย เราทางล็อต9999เนี่ยล็อต49เนี่ยครับ จะซื้อหวยเราเนี่ยเขาจะหักเปอร์เซ็นต์ไปด้วยในตัวเลยนะครับผมก็คือเหมือนเราได้กำไรนะ เขาก็จะไม่ได้หักเต็ม 25 บาทนะครับ เราก็จะจ่ายจริงแค่ 23 บาท 90 สตางค์ ก็นี่ครับไปอยู่ตรงนี้หวยที่เราซื้อไปหวยต่างประเทศ นะครับ ก็กดเลือกดูได้เลยนะครับผม ก็จะขึ้นตรงนี้หวยเวียดนาม ดูโพย พอกดไปก็จะขึ้นอย่างนี้ก็คือให้รอการออกรางวัลนะครับผมถ้าขึ้นอย่างนี้ถ้าเกิดออกรางวัลแล้วมันก็จะขึ้นเป็นสถานะนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับกับการซื้อหวยกับเว็บ Lot49 หรือ lot9999.com นะครับ ในขั้นตอนต่อไปเช่นเคยครับรอนะครับ เลขที่เราซื้อจะถูกรางวัลเสร็จแล้วเราก็ถอนรางวัลออกมานะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำขั้นตอนการถอนเงินในคลิปต่อไปกันนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเฮียโชคต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ